ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาการพยากรณ์ในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย 1. ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี 2. การดูดาวจรว่าจะส่งผลกับดวงชะตาอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมนี้ และ 3. การทำนายเรื่องที่น่าสนใจ คือวาสนา การงาน การเงิน และความรัก มาดูกันเลยนะครับ
สรุปคำพยากรณ์เดือนตุลาคมสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุน ในเดือนนี้นะคะ ดาวพุธส่งผลให้การพูดคุยเจรจาเพื่อหวังผลในวันข้างหน้า หรือการเจรจากับบุตรหลานลูกน้องบริวาร ส่งผลแบบแรงแต่ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะ ถึงวันที่ 22 ตุลาพุธเดินวิปริต การเจรจาช่วงปลายเดือนก็เริ่มไม่ส่งผลหรือไม่คุ้มค่าช่วงปลายเดือนรับปากใครแล้วก็ทำไม่ได้ตามที่ตกลงกัน เรื่องการ เรื่องเงิน เรื่องความรัก เป็นดาวพฤหัสมหาอุดนะคะ มาส่งผลดีที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพการเงิน แล้วยังมีเกตมฤตยูมาโยกหลังได้ก๊กวิญญาณ คุ้มครองให้ได้สำเร็จสมตามความปรารถนาที่ควรจะเป็นเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะได้แฟนเป็นคนดีวางตัวดีเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรู้เป็นนักวิชาการ เป็นคนมีปัญญา มาช่วยเรื่องงานแล้วก็มาจัดการเรื่องเงินให้กับคนราศีมิถุนอีกด้วยนะคะ สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้ก็คือวันที่ 24 ไปแล้วพฤหัสจะเริ่มเดินวิปริตนะคะ เพราะฉะนั้นงานเงินความรักของเราเนี่ยมันขึ้นกับดาวพฤหัสเดือนนี้ มันก็จะแปรเปลี่ยนไปในช่วงปลายเดือน มันจะผิดเพี้ยนไปไม่เป็นไปตามหลักการที่คาดหวังค่ะ
เดือนนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ในเดือนตุลาคมนั้นมีดาวยกย้ายราศีอยู่หลายดวง คือ 1. ดาวศุกร์ยกจากราศีสิงห์ไปยังราศีกันย์วันที่ 11 ตุลาคม 2568 2. ดาวอาทิตย์ยกจากราศีกันย์ไปราศีตุลในวันที่ 18 ตุลาคม 2568 3. ดาวพุธยกจากราศีตุลไปราศีพิจิกในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 4. ดาวอังคารยกจากราศีตุลไปยังราศีพิจิก วันที่ 26 ตุลาคม 2568 และ 5 ดาวพุธจะเดินถอยหลัง ยกจากราศีพิจิกกลับไปยังราศีตุลวันที่ 31 ตุลาคม 2568 และทีมงานได้แสดงเวลาที่ดาวยกไว้ในรูปแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองดูกันได้ นอกจากจะมีดาวยกย้ายราศีหลายดวง ตามรายละเอียดในหน้าที่แล้วแล้ว ในเดือนตุลาคมก็ยังมีดาวเดินวิปริตอีกหลายดวง ดังนี้ 1. ดาวพุธเดินมนในวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม รวม 6 วัน และเดินพักในวันที่ 29 ตุลาถึง 17 พฤศจิการวมเป็น 19 วัน 2. ดาวพฤหัสจะเดินมนวันที่ 24 ตุลาและ 7 พฤศจิการวม 14 วัน 3. ดาวเสาร์เดินพักวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 15 พฤศจิการวม 125 วัน และ 4. ดาวมฤตยูเดินพักในวันที่ 26 กันยาถึง 29 มกราปีหน้ารวม 125 วัน ในเดือนตุลาคม มีดาวจรโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ คือ 1. ดาวเกตและดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภ 2. ดาวพฤหัสที่ราศีกรกฎ เกิดเป็นดาวก๊กวิญญาณ จะส่งผลดีในราศีพฤษภและราศีกรกฎ ถ้าไปตรงกับเรือนชะตาใด ก็จะส่งเสริมให้เกิดผลดีในเรื่องนั้นๆ แม้ดาววิญญาณจะไปตกในช่องเบียน เช่นอริมรณะวินาศะ ก็ยังช่วยให้เจ้าชะตารอดพ้นจากปัญหา อุปสรรค ความเจ็บป่วย หรือความพินาศเสียหายต่างๆได้ ช่วงต้นเดือนวันที่ 1 ถึง 11 ตุลาคม มีดาวจรโยกถึงกันได้เป็นก๊กโจร คือ 1. ดาวเสาร์และดาวราหูที่ราศีกุม 2. ดาวศุกร์ที่ราศีสิงห์ และ 3. ดาวอังคารที่ราศีตุล เมื่อเราดูตามรูป เราจะเห็นได้ว่า ดาวก๊กโจรมี center อยู่ที่ราศีสิงห์ จะส่งผลดีในทางสาย dark คือการฉกฉวยโอกาส การลักวิ่งชิงปล้น การใช้เล่ห์เหลี่ยม เรื่องฉ้อฉลกลโกง เรื่องใต้โต๊ะใต้ดิน เรื่องวิ่งเต้นเส้นสาย การลัดขั้นตอน ผิดระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ดาวก๊กโจรนี้ถ้าไปตกในช่องเบียนก็จะไม่ค่อยส่งผล ถือว่าเป็นเรื่องไกลตัว มาไม่ถึงเจ้าชะตา และถ้าใครเป็นดาวที่ไม่ถูกกับก๊กโจร เช่น ดาวอาทิตย์ พฤหัส เกต ก็จะไม่ค่อยชอบเรื่องเหล่านี้ เห็นเป็นภัยร้ายเสียมากกว่า เค้าโครงใหญ่ๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะอ่านดาวแบบละเอียดไปดูกันต่อเลยครับ
เนื่องจากเดือนนี้มีดาวยกหลายดวงนะคะ ทีมงานก็ได้ทำเป็นกราฟิกแสดงการยกของดวงดาวในช่วงเดือนตุลาคม 2568 เป็นวงจักรราศีเล็กๆอยู่ด้านบนนะคะค่ะตอนนี้เราก็จะมา ทำนายผลจากดาวที่จรเข้ามาในเรือนชะตากันค่ะเรามาดูดาวอาทิตย์นะคะอาทิตย์สถิตราศีกันไปจนถึงวันที่18ตุลาสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนอาทิตย์อยู่ในภพพันธุนะคะก็จะต้องขนขวายต้องพยายามถึงจะได้รับเกียรตินะคะช่วงนี้ถ้าไม่พยายามไม่ขนขวายก็ไม่มีคนยอมรับจากนั้นอาทิตย์ก็จรไปเข้าราศีตุลนะคะวันที่18ถึง31ถึงสิ้นเดือนเลยเป็นภพปุตตะก็หมายความว่าช่วงนี้ทำอะไรทำไปก่อนนะคะคนยังไม่ยอมรับแต่คนจะไปยอมรับเราในภายหลังค่ะต่อมาเราดูดาวอังคารนะคะอังคารสถิตราศีตุลวันที่2ถึง26ตุลาสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนอังคารจรไปเข้าปุตตะหมายความว่าสิ่งที่เราลงมือทำในตอนนี้ก็ยังไม่ส่งผลนะคะเช่นเดียวกันกับอาทิตย์เลยหมายความว่าคนยังไม่ยอมรับทำไปก็ยังไม่ได้ผลก็ต้องทำไปก่อนนะคะแต่ว่าส่งผลแน่ๆแต่ว่าช้าหน่อยแล้วจากนั้นอังคารยกเข้าราศีพิจิกนะคะช่วงปลายเดือนเลย26ไปแล้วนะคะอังคารตกอริหมายความว่าถึงช่วงนั้นนี่นอกจากตอนแรกไม่ส่งผลตอนหลังนี่คือไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะว่าปัญหาเยอะจริงๆค่ะ ต่อมาเรามาดูดาวพุธกันนะคะดาวพุธสถิตราศีตุลนะคะวันที่2ถึง23ตุลาพุธจรไปเข้าปุตตะหมายความว่ามีเรื่องต้องพูดต้องคุยกับลูกน้องหรือมีเรื่องที่ต้องตกลงกันเพื่อหวังผลในวันข้างหน้าจากนั้นนะคะช่วงปลายเดือน 23-31 ตุลาพุธมนแล้วแล้วยกไปเข้าภพอริการพูดการเจรจาก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะคะจะพูดเจรจาตกลงอะไรกับใครพูดไปแล้วระวังจะเกิดปัญหาหลังจากนั้น31ตุลาพุธพักนะคะยกกลับเข้ามาที่ภพปุตตะอีกก็หมายความว่าเรื่องที่เจรจากับลูกหลานนะคะหรือลูกน้องเนี่ยที่พูดกันแล้วถ้ามันยังไม่ได้ผลมาถึงช่วงนี้นี่ไม่ส่งผลและทำไม่ได้ตามที่ตกลงกันต่อมาเรามาดูดาวพฤหัสกันนะคะพฤหัสสถิตราศีกรกฎ2ถึง24ตุลายังเดินปกติดีอยู่หลังจากนั้นพฤหัสจะเดินมนนะคะเราก็มาดูพฤหัสของคนราศีมิถุนนี่อยู่ในภพการเงินนะคะจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองดีเลยจะได้ใช้ความรู้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทรัพย์สินพอหลัง24ไปแล้วพฤหัสวิปริตนะคะต้องระวังการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เรื่องเงินทองมันก็จะเพี้ยนไปจากเดิมอาจจะล่าช้าหน่วงเหนี่ยวและไม่ค่อยยอมช่วยนะคะหรือผู้ใหญ่ที่จะมาช่วยก็กลับไม่ยึดหลักการที่ถูกต้องนะคะอาจจะมีการเลื่อนออกไปยังไม่ช่วยในช่วงนี้อะไรเป็นต้นต่อมาดาวศุกร์นะคะศุกร์นี้สถิตราศีสิงห์ช่วงต้นเดือน2ถึง11ตุลาคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยศุกร์มาจรเข้าภพสหัสชะช่วงนี้ก็คิดถึงเพื่อนมากเป็นพิเศษนะคะอยากรู้เรื่องเพื่อนๆพี่น้องจากนั้นนะคะศุกร์ก็จรยกเข้าไปที่ภพพันธุวันที่11เป็นต้นไปถึงปลายเดือนทำให้ความรู้สึกคิดถึงเพื่อนลดลงแต่ไปคิดถึงเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยไปคิดถึงญาติญาติหรือคิดวางแผนในสิ่งที่ขวนขวายพยายามค่ะต่อมานะคะเป็นคู่78เสาร์และราหูของคนราศีกุมนี่ขอโทษนะคะสถิตราศีกุม มาเทียบกับราศีมิถุนนี่เป็นภพสุภะนะคะ สุภะนี่เป็นความเจริญเป็นผู้ใหญ่ก็คือจะมีเจ้านายที่ยิ่งใหญ่หรือได้เห็นเขาลางความเจริญก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่นะคะแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเสายังวิปริตอยู่ให้รอไปถึงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะเกิดสุภะคือความเจริญที่ยิ่งใหญ่ในช่วงปลายปีค่ะต่อมานะคะเป็นคู่09เกตและมฤตยูสถิตราศีพฤษภนะคะสำหรับคนราศีมิถุนเนี่ย09ไปตกมินาศเพราะฉะนั้นเรื่องพินาศพังทลายนี่หวังอะไรไม่ค่อยได้นะคะต้องปล่อยไปเรียกว่าเป็นคู่แล้วแต่บุญแต่กรรมนั่นเองค่ะการพยากรณ์ด้วยดาวจรกับเรือนชะตาก็ครบทุกดาวกันแล้วนะคะต่อมานะคะเราจะมาดูดาวก๊กวิญญาณนะคะดาวจรได้ก๊กวิญญาณด้วยในช่วงเดือนตุลานะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนดาวจรก๊กวิญญาณอยู่ที่กระดุมพระวินาศะดาวก๊กวิญญาณนะคะขออภัยส่งผลปกป้องคุ้มครองนะคะเรื่องเงินทองทรัพย์สินอยู่วินาศด้วยก็หมายความว่าเงินทองทรัพย์สินจากต่างประเทศนะคะจะดีแคล้วคลาดปลอดภัยได้ตามความปรารถนารอดพ้นจากวินาศะไม่มีความพินาศพังทลายต่างๆค่ะต่อมานะคะดูดาวชุดก๊กโจรที่โยกถึงกันในวันที่ 1-11 ตุลามี center อยู่ที่ภพสหัชชะของท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนเราก็ต้องระวังนะคะเพื่อนๆหรือพี่น้องของเราจะถูกหลอกลวงให้เสียเงินเสียทองได้หรือพรรคพวกเพื่อนฝูงนะคะอาจจะไป รวมกันทำเรื่องแบบก๊กโจรทำเรื่องสีเทาๆลัดขั้นตอนผิดระเบียบกฎเกณฑ์ในทำนองนี้ค่ะเราก็ได้รายละเอียดกันไปพอสมควรแล้วนะคะในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเฉพาะที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่องวาสนาการงานการเงินและความรักไปดูต่อกันเลยค่ะเรามาดูเรื่องวาสนาของท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนนะคะในเดือนนี้ไม่มีดาวจรมาเข้าภพตนุเราก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรเจ้าเรือนเกษตรของคนราศีมิถุนก็เป็นดาวพุธนะคะในเดือนนี้ก็จรไปเข้าปุตตะแล้วก็อริเมื่อจรไปเข้าภพปุตตะก็คือเจ้าชะตาสนใจเรื่องบุตรหลานบริวารมากเป็นพิเศษจากนั้นนะคะพอวันที่ 23 ตุลาไปถึงปลายเดือนก็จะจรไปเข้าอริหมายความว่าช่วงปลายเดือนจะเปลี่ยนจากความสนใจในเรื่องบุตรหลานบริวารไปสนใจในการแก้ไขปัญหาค่ะเนื่องจากดาวพุธเนี่ยหมายถึงการเจรจานะคะดังนั้นเจ้าชะตาจะมีการพูดคุยกับบริวารหรือลูกหลานมีการตกลงในเรื่องที่หวังผลในวันข้างหน้านะคะช่วงปลายเดือนพุธไปเข้าภพอริการพูดคุยเจรจาจะสร้างปัญหาไม่คุ้มค่านะคะไปปลายเดือนนี้ขอให้งดการเจรจาตกลงไว้จะดีกว่าและช่วงปลายสุดๆเลยนะคะพุธเดินพักนะคะต้องระวังว่าสิ่งที่ตกลงกันไว้เนี่ยจะกลับกลายเป็นสิ่งตรงกันข้ามหรืออาจจะตกลงกันไม่ได้เลยต่อมาเรามาดูเรื่องงานนะคะของคนราศีมิถุน ก็ไม่มีดาวจรเข้าภพกัมมะ ดูเจ้าเรือนเกษตรนี่เป็นดาวพฤหัสจรไปเข้าพบการเงินนะคะ ได้ทำเนียบมหาอุด แสดงว่าเรื่องการงานนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเข้าไปด้วย ได้ทำงานที่ใช้ความรู้ใช้ปัญญานะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องการเรียนการสอน หรือเป็นเรื่องอนุรักษ์นิยมทำแล้วได้เงินได้ทองค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนราศีมิถุนเราจะเห็นว่ามีพฤหัสจรเข้าพบการเงินเลยทำให้เงินกับงานเนี่ยเป็นดาวพฤหัสเหมือนกันพฤหัสมหาอุดนะคะ ผู้ใหญ่มาช่วยเรื่องเงินช่วยอย่างดีมาก หรือจะได้ใช้ความรู้อันสูงยิ่งในการหาเงินหาทอง แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าพฤหัสจะเริ่มมนหลังจากวันที่ 24 ตุลาเป็นต้นไปนะคะ ความช่วยเหลือของผู้ใหญ่เรื่องงานเรื่องเงินนี้ก็จะเกิดอาการดีเลย์ช้าลง ไม่ค่อยช่วย หรือเกิดความเพี้ยนขึ้นมานะคะ เช่น ใช้หลักการที่ผิดเพี้ยน ใช้วิชาการกฎเกณฑ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมิถุน ไม่มีดาวจรเข้าภพปัตตนิเลย เจ้าเรือนปัตตนิเป็นพฤหัสอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้3เรื่องขึ้นกับพฤหัสเป็นใหญ่ งานเงินและความรักเป็นดาวพฤหัสทั้งหมดเลยค่ะ เจ้าชะตาจึงต้องไปเกี่ยวข้องอยู่กับผู้ใหญ่ การเรียนการสอนวิชาการ หรืออาจจะเป็นเรื่องศาสนา มาเกี่ยวพันทั้งในเรื่องงาน เรื่องรายรับรายจ่าย แล้วก็เรื่องความรักคนรักด้วยพฤหัสจรนี่ได้มหาอุดนะคะ จะมีคนรักเป็นคนดีที่มีความรู้ เป็นคนที่น่าเชื่อถือ โดยมากก็จะมีอายุมากกว่าเรา เข้ามาช่วยเหลือ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองอีกด้วย แต่ทีนี้พอไปขึ้นกับดาวดวงเดียวก็ต้องระวังแล้ว เพราะว่า 24 ตุลาเป็นต้นไปช่วงปลายเดือนนะคะ ที่เกริ่นไว้ตอนต้นก็คือดาวจะเริ่มหม่นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง3เรื่องก็จะเกิดความผิดเพี้ยนขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ระวังนะคะ หลังจาก 24 ตุลาเป็นต้นไปก็ต้องใช้สติอย่างมากๆเลยค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ